สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของ 3 เรื่องหลักในการ ปรับปรุงและก็พัฒนาการทำงานกันนะครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เราทำงานหรือว่าเราอยู่ในโรงงาน หรือว่ากิจกรรมงานที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการปรับปรุงการทำงาน แล้วก็พยายามหาวิธีการที่จะทำให้การทำงานของเรานั้นดีขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราพูดถึง 3 เรื่องง่ายๆ วิธีการง่ายๆนะครับ ที่จะใช้ในการปรับปรุงการทำงานนะครับ 3 เรื่องที่ว่านั้นคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 3 เรื่องที่พูดถึงนั้นคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถนำไปใช้ในการปรับปรุงการทำงานเป็นหลักการอย่างง่ายนะครับสำหรับการเริ่มต้น เพื่อจะหาวิธีในการปรับปรุงการทำงานของเราให้ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นสำหรับใครที่นะครับตอนนี้มีปัญหาเรื่องการทำงานนะครับ งานยาก งานยุ่ง งานผิด งานมีปัญหาหรือว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการนะครับ ลองใช้หลักการ 3 ข้อนี้นะครับ ไปปรับปรุงในการทำงานดูว่าเราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ หลักการที่ 1 ก็คือเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการการทำงานนะครับ ให้ไปดูว่ากระบวนการการทำงานของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนหรือเปล่า มีการระบุขั้นตอนที่ถูกต้องมีมาตรฐานหรือเปล่า process การทำงานของเราเป็นอย่างไร เพราะหลาย ๆ ครั้งนะครับในการทำงานที่มีปัญหาส่วนมาก จะไม่มีการระบุ process หรือกระบวนการการทำงานที่ถูกต้องและชัดเจนนะครับทำให้การทำงานนั้นมีความผันแปรไม่ถูกต้องและก็ไม่สม่ำเสมอ ไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นให้กลับไปดูที่ process นะครับ ใน process ก็จะต้องมีเรื่องของขั้นตอนการทำงานนะครับว่าเรามีการเขียนมีการระบุขั้นตอนไว้อย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับ การที่มีขั้นตอนนั้นไม่ได้หมายความว่าเรามีขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ การมีขั้นตอนนั้นหมายความว่าเราสามารถปฏิบัติตามขั้นตอนนั้นได้นะครับ แต่เราต้องกลับไปดูว่าในขั้นตอนที่เรากำหนดไว้ว่า 1 2 3 4 5 นั้นเนี่ยแต่ละขั้นตอนนั้นมีประสิทธิภาพ เพียงพอหรือเปล่า และในแต่ละขั้นตอนนั้นมีความจำเป็นหรือเปล่านะครับ บางขั้นตอนอาจจะไม่จำเป็น บางขั้นตอนอาจจะต้องมี หรือบางขั้นตอนสามารถลดลงไปได้นะครับ ดังนั้นสิ่งแรกในการแก้ไขปัญหาการทำงานก็คือ กลับไปดูที่ process ของเราว่ามีเขียนไว้หรือเปล่านะครับ อย่างที่ 1 มีระบุไว้อย่างชัดเจนหรือเปล่า วิธีการทดสอบง่ายๆ ก็คือลองถามพนักงานของเรา 2 คนว่าคนที่ 1 กับคนที่ 2 นั้นมีขั้นตอนการทำงานที่เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้ามีขั้นตอนการทำงานที่ไม่เหมือนกันนั่นหมายความว่า process ของเราอาจจะมีปัญหานะครับ ถ้าแต่ละคนทำตามขั้นตอนของตัวเอง ไม่ได้ทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้เป็นมาตรฐาน ก็จะทำให้งานของเรานั้นอาจจะออกมาในสิ่งที่ไม่ต้องการก็ได้นะครับ ดังนั้นอย่างที่ 1 ก็คือไปถามดูว่าพนักงานมีขั้นตอนที่ถูกต้องตรงกันหรือเปล่านะครับ อย่างที่ 2 ก็คือว่าหลังจากที่แต่ละคนมีขั้นตอนที่ถูกต้องตรงกันแล้วนะครับ ลองมาดูว่าในแต่ละขั้นตอนนั้นมีประสิทธิภาพจริง ๆ หรือเปล่า และมีความจำเป็นที่ต้องทำหรือเปล่านะครับ บางขั้นตอนสามารถลดได้ บางขั้นตอนสามารถตัดได้นะครับ เราจะได้ขั้นตอนที่ดีและมีประสิทธิภาพนะครับ นั่นคือวิธีการที่1นะครับในการปรับปรุงการทำงานก็คือกลับไปดูที่ process หรือกระบวนการการทำงานของเรานะครับว่ามีการปฏิบัติอย่างถูกต้องหรือเปล่า และในที่เราปฏิบัตินั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับ อย่างที่2หลังจากที่เราดูเรื่องของ process ดูเรื่องของกระบวนการแล้วนะครับ ให้กลับไปดูที่คนนะครับ เรื่องของคนเนี่ยจะเป็นตัวที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถปรับปรุงและแก้ไขการทำงานได้นะครับ บางอย่างเนี่ยปัญหาเกิดจากคน พนักงานของเราอาจจะมีทักษะที่ไม่เพียงพอนะครับ มีทักษะที่ไม่เหมาะสมในแต่ละกระบวนการการทำงานที่เราได้กำหนดไว้นะครับ สมมุติว่าขั้นตอนการทำงานของเรามี 1-5 นะครับ แต่พนักงานของเรานั้นมีทักษะไม่เพียงพอในบางขั้นตอน จึงทำให้เขาไม่มีความสามารถในการทำในสิ่งที่เราต้องการได้นะครับ หน้าที่ของเราก็คือต้องทดสอบนะครับ ว่าพนักงานของเรานั้นมีความสามารถมีทักษะตรงกับที่เรากำหนดไว้ในแต่ละขั้นตอนหรือเปล่า นะครับ ถ้าพนักงานของเรามีทักษะที่ไม่เพียงพอนะครับ หน้าที่ขององค์กรก็ต้องให้ความรู้ความเข้าใจ และมีการทดสอบอยู่เสมอนะครับ ว่าพนักงานของเรามีทักษะมีความสามารถเพียงพอสำหรับกระบวนการการทำงานที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะครับ ดังนั้นองค์ประกอบที่2นะครับสำหรับการปรับปรุงการทำงานก็คือปรับปรุงหรือพัฒนาทักษะของพนักงานนะครับ ว่ามีความรู้ความสามารถเพียงพอหรือเปล่านะครับ องค์ประกอบที่3ของการปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นนะครับ ถ้าตอนนี้มีปัญหาเรื่องการทำงาน process ก็ดีนะครับ คนก็ดี แต่เทคโนโลยีหรือเครื่องมือที่นำมาใช้เนี่ยไม่มีประสิทธิภาพที่เพียงพอ เครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์เทคโนโลยีไม่ถูกนำมาใช้อย่างเหมาะสม นั่นหมายความว่ากระบวนการการทำงานที่เราวางไว้เนี่ยก็อาจจะได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการไม่ได้นะครับ เรื่องของเทคโนโลยีนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่องค์กรเนี่ยอาจจะต้องกลับมาทบทวนดูว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีมันมีเครื่องมือมันมีสูตร อะไรที่ทำให้กระบวนการการทำงานนั้นสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือเปล่านะครับ บางครั้งเนี่ยเราสามารถใช้สูตร Excel ที่ทำให้พนักงานของเราทำงานได้ง่ายขึ้น ใช้ระบบโปรแกรมเข้ามาช่วยนะครับ หรือใช้เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆนะครับ ระบบ AI หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆนำมาใช้ในการปรับปรุงการทำงานได้นะครับ ถ้าเทคโนโลยีดีนะครับ ก็จะทำให้กระบวนการต่างๆนั้นทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ คนก็จะทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ บางครั้งเทคโนโลยีที่ดีนะครับ process ที่ดีเนี่ยก็จะพึ่งพาคนน้อยลงนะครับ เมื่อพึ่งพาคนน้อยลงนั่นหมายความว่าความผันผวนของกระบวนการ หรือว่าความผิดพลาดของกระบวนการนั้นก็จะลดลงนะครับ ดังนั้นองค์กรก็ต้องให้ความสำคัญว่าณปัจจุบันนี้นะครับ มันมีเทคโนโลยีอะไร มันมีเครื่องมืออะไรที่นำมาใช้ ในกระบวนการการทำงานของเราได้หรือเปล่านะครับ บางครั้งเทคโนโลยีนั้นจะลดขั้นตอนการทำงานลงไปได้เยอะเลยนะครับ และทำให้กระบวนการนั้นเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะครับ วิธีการใช้เทคโนโลยีก็จะนำมาช่วยให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือองค์ประกอบที่ 3 ที่เราอาจจะต้องพิจารณาว่า ปัจจุบันมันมีเครื่องมือ มีเทคโนโลยี หรือมีวิธีการใหม่ๆ ที่ทำให้การทำงานของเรานั้นดีขึ้นหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่าทั้ง 3 องค์ประกอบที่เราคุยกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เราสามารถปรับปรุงกระบวนการการทำงานได้นะครับ ดังนั้นถ้าเรามีเทคโนโลยีที่ดีนะครับ มีเครื่องมืออุปกรณ์ที่เหมาะสม มีระบบมีโปรแกรมที่ดีนะครับ ก็จะทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้น และถ้าเรามีกระบวนการการทำงานที่ดี มี process ที่ดี ก็จะทำให้การทำงานนั้นดี แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีความสม่ำเสมอในแต่ละกระบวนการ และถ้าเสริมกันกับพนักงานของเรามีทักษะกระบวนการการทำงานที่ดี ก็จะทำให้งานของเรานั้นออกมาดี และมีประสิทธิภาพ มีความสม่ำเสมอ มีความเป็นมาตรฐานในการทำงานนะครับ ดังนั้นถ้างานของเราไม่ดี มีปัญหาและอยากปรับปรุงการทำงาน 3 องค์ประกอบสำคัญก็คือเรื่องของ process เรื่องของ people และเรื่องของเทคโนโลยี คือ 3 เรื่องที่เราต้องกลับไปพิจารณาดูว่า องค์กรของเราหรือว่าแผนกของเรานั้นเนี่ยมี 3 เรื่องนี้ดีเพียงพอแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังดีไม่เพียงพอให้กลับไปเริ่มที่ process people และก็เทคโนโลยีนะครับ เพื่อให้การทำงานของเรานั้นดีและก็มีประสิทธิภาพนะครับ ลองนำไปใช้ปรับปรุงองค์กรดูนะครับ process people และเทคโนโลยีนะครับ 3 อย่างนี้เนี่ยจะช่วยทำให้องค์กรของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อะไรที่ทำไม่ดีไม่ถูกต้อง 3 สิ่งนี้เนี่ยสามารถแก้ไขปัญหา แล้วก็สามารถปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้น และก็ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืนนะครับ